มาผู้ชมเมื่อกี้ผมตัดแล้วมดแดงครับ เดี๋ยวผมจะลองทำบ้างครับว่าจะทำได้ไหมพี่เอาโอเคเลยครับ
อ่าดันเลยครับดันเลยครับ
ไงล่ะ ทำได้เหมือนกันครับโอ้โห มดแดง แดงเยอะจังพี่ ไป
อีกเดียวได้เหี้ย เกาะพี่เขาเลยเนี่ยตัวนี้ผมหลายหมื่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าดึงดิ
โอ้
มันลื่นลงไปโอ้ยแม่งลึก
พี่ลงมาล้างฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยว
โอเคโอเค
ลื่นนะ อย่าดึงดิ
โอ้
มันลื่นลงไป
พี่ลงมาล้างฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะคัน พี่ลงไปล้างฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวมันคัน
โอ้ยอันเหรอ โอ้ยฝั่งนี้น้ำใสใช้ได้เลยครับ
เที่ยวอยู่
พี่เอาอยู่พี่ก็จมไปได้ อ่ะดึงหน่อยดิพี่ ดึงหน่อย มันชันน่ะพวกเนี้ย
ดึงเชือกนะ
มาดู
ทำทำมือตะขอทำมือตะขอ
โอ้โห จะขึ้นอยู่แล้ว ไม่เอาดิ
ทำมือตะขออาจารย์ทำมือตะขอของ
เอาดิ เออ เฮ้ยเฮ้ย
เล่นน้ำอยากเล่นน้ำก็ไม่บอก
โอ้โห
ฮะ
แพทสองรอบครับเมื่อกี้
เมื่อกี้แพทรอบรอบเมื่อกี้แพทยังไงครับ
แพททีบรถทีบ
ใครถีบครับโอ้
ช่างภาพโดยช่างภาพครับ
มีของ มีของอยู่นะ มีของอยู่ไวเลสก็อยู่นะ
พอแล้วพอแล้วมาทำงานกันดีกว่าครับ
เลิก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 
มาเดี๋ยวมาพี่ค้ำอีก
ครับ อาจารย์
สาม
โอ้ จม พี่ก็ไปแล้วผมกดตามไปด้วย เอาละ นี่อาซานครับไม่เคยฝึกครั้งเดียวฮะครั้งแรกไปยังพี่
เอาไปครับ
ไป ไม่รับผม โอ้ย ทุลักทุเลจริง
โอ
โอ้ย
้
กองนี้อารมณ์ดีนะ
เป็นไงครับ เป็นไงฮะ
กองนี้หาตลอดร้องเลย
ทำไมไม่ผ่านครับ
ทำไมผมไม่เหมือนพี่เขาเลยอ่ะ
ทำทำไมไม่ผ่านครับเมื่อกี้
รู้สึกจังหวะ stroke ครับ
อ่า
ผม sprint ตัวเนี่ยช้าไปหน่อย
อ่า อ่า
ของพี่เขาเนี่ย sprint ตัวเร็ว
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับผมมาเนี่ยพื้นที่มันกว้างฮะ
ครับ
เออพลาดนิดเดียว ทั้งตัว
โอเค
ร่องนี้มันกว้างปกติร่องมันจะแคบที่ เหมือนพี่เหมือนพี่ลงน้ำ